คลิปไม่ได้ หนึ่ง ล้านวิว เพราะดูตัวเลขเหล่านี้ไม่เป็น ถ้าวันนี้คุณแค่โพสต์แล้วรอดูยอดวิว คุณกำลังทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง จากที่ผมทำคลิปแล้วยอดวิวรวมกว่า หกสิบห้า ล้านวิว ปัญหาของนักเรียนในคอร์ส TikTok Fast Lane ของผม คือพวกเขาไม่รู้ว่าจุดไหนของคลิปมันไม่ดี ก็เลยแก้ไม่ได้ มาเช็คตามนี้ฮะ โพสต์คลิปไปแล้ว สาม วันให้มาเช็คแบบนี้นะฮะ ถ้าเปิดก่อนตัวเลขจะไม่ขึ้น ให้เลื่อนไปหาคลิปที่คุณต้องการจะวิเคราะห์ กดเข้าไปในคลิปนั้น เลือกจุด สาม จุด หลังจากนั้นให้เลือกการวิเคราะห์ มันจะขึ้นตัวเลขอะไรมาไม่รู้เยอะแยะเลย ตรงนี้อ่ะบอกอะไรได้หลายอย่างนะฮะ แต่จุดสำคัญในวันนี้ ให้คุณเลื่อนลงมาหาคำว่าการมีส่วนร่วม คุณจะเห็นกราฟนี้ คุณสามารถกดดูรายละเอียดได้ มันจะบอกช่วงเวลาที่คนดูคลิปของคุณ ปกติแล้วกราฟเนี่ยมันจะลงเป็นเส้นโค้งแบบนี้ อันนี้คือปกติ แต่ผมจะสอนคุณดูตรงนี้ฮะ อันนี้คือกราฟของนักเรียนของผม ถ้ากราฟของคุณเนี่ยมันมีความซิกแซกแบบนี้ แปลว่ามันมีปัญหาอยู่ อยู่ดีคนก็ลดฮวบ มันแปลว่าคนพร้อมใจกันออกจากคลิปของคุณ ให้คุณไปดูจุดก่อนที่กราฟจะดิ่งลง ไปดูว่าตอนนั้นคุณพูดหรือทำอะไรในคลิป คุณรู้ไว้เลยว่าคนดูไม่ชอบมันไม่ดึงความสนใจคน ให้แก้ที่ช่วงนี้ ในครั้งต่อไปถ้าคุณรู้ว่าจุดนี้คนออกไม่ออกไปเพราะอะไร ครั้งต่อไปคุณก็สามารถตัดมันออกหรือปรับปรุง พยายามไม่พูดแบบนั้นอีก คลิปของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่าตัวเลขไม่เคยโกหก